ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู กระผมว่าที่ร้อยตรีชาตรี ภู่แฟง ตำแหน่งครู สถานศึกษาโรงเรียนคลองลานพัฒนาจินดาศักดิ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากำแพงเพชร ข้อมูลการจัดการเรียนการสอน กระผมได้สอนวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติม สอง คณิตศาสตร์เพิ่มเติม สี่ ความถนัดทางคณิตศาสตร์ สาม คณิตศาสตร์ หก ชั่วโมงการสอน สิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ การรายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง พี เอ ตำแหน่งครูไม่มีวิทยฐานะ สาม ข้อด้วยกัน ดังนี้ หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ ด้านการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดหนึ่ง การสร้างหรือพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้ามีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน หนึ่งจุดสอง ออกแบบการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าออกแบบจัดการทำแผนการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้กระบวนการ จี พาร์ท ไฟว์ Step มีการออกแบบโดยคำนึงถึงความแตกต่างของแต่ละบุคคล และมุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติเรียนรู้ด้วยตนเอง หนึ่งจุดสาม จัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผ่านกิจกรรมที่เน้นให้ผู้เรียนปฏิบัติ เรื่องการวิเคราะห์และนำเสนอข้อมูลเชิงคุณภาพ โดยเน้นกิจกรรมให้นักเรียนได้เรียนรู้ร่วมกัน และเน้นความแตกต่างของนักเรียนรายบุคคล แบ่งกลุ่มนักเรียนตามความสามารถทางคณิตศาสตร์ และให้นักเรียนช่วยเหลือกันในการเรียน หนึ่งจุดสี่ สร้างหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการจัดสร้างจัดหาสื่อนวัตกรรมให้กับผู้เรียน ตามแผนการจัดการเรียนรู้เรื่องการวิเคราะห์และนำเสนอข้อมูลเชิงคุณภาพ ในรูปแบบกิจกรรม และ PowerPoint ส่งเสริมให้นักเรียนฝึกฝนทักษะการคิดและสร้างชิ้นงานอย่างง่ายด้วยตนเองได้ หนึ่งจุดห้า วัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการวัดและประเมินผลตามสภาพจริง โดยวัดและประเมินผลการเรียนรู้จากการเข้าร่วมกิจกรรมในชั้นเรียน การทำงานกลุ่ม การนำเสนอ การสื่อสารด้วยสัญลักษณ์และภาษาคณิตศาสตร์ และพิจารณาจากชิ้นงานที่นักเรียนนำความรู้เรื่องการวิเคราะห์ และนำเสนอข้อมูลเชิงคุณภาพ ไปสร้างผลงานด้วยตนเอง และนำเสนอแลกเปลี่ยนการเรียนรู้กับเพื่อนในห้องเรียน หนึ่งจุดหก ศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการ ข้าพเจ้าศึกษาค้นคว้า วิเคราะห์ สังเคราะห์ วิจัยที่เกี่ยวข้องในการจัดการเรียนการสอน เรื่องการวิเคราะห์และนำเสนอข้อมูลเชิงคุณภาพ และนำความรู้ที่ได้มาวางแผนในการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อแก้ปัญหานักเรียนที่มีผลการเรียนรู้ไม่ผ่านเกณฑ์ที่กำหนด โดยการบันทึกรายละเอียดไว้หลังแผนการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดเจ็ด จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้าพัฒนาการจัดบรรยากาศในชั้นเรียนให้เหมาะสมกับวัยของนักเรียน เช่น มีการจัดบรรยากาศในชั้นเรียน เปิดเพลงในความดังที่เหมาะสม ให้นักเรียนรู้สึกสนุก เร้าใจ และช่วยกระตุ้นให้นักเรียนต้องมีการมีส่วนร่วมกับกิจกรรม ส่งเสริมนักเรียนทุกคนให้มีโอกาสนำเสนอความคิดเห็น และออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนเป็นประจำ หนึ่งจุดแปด อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ข้าพเจ้าสร้างแรงบันดาลใจในการเรียนและเชื่อมโยงคณิตศาสตร์กับชีวิตประจำวัน เพื่อให้นักเรียนเห็นคุณค่าในการเรียน และประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการเรียนรู้ รวมทั้งใช้สื่อเทคโนโลยีเข้ามาช่วยลดระยะเวลาในการเรียนรู้ของนักเรียน ด้านที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ สองจุดหนึ่ง การจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ข้าพเจ้าจัดทำข้อมูลสารสนเทศรายวิชา โดยใช้ Google Form และ Excel ในการจัดเก็บข้อมูล และสรุปสารสนเทศในรูปแบบกราฟแท่ง และรายงานผลสะท้อนให้นักเรียนทุกสัปดาห์ที่มีการบันทึกผลการเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนทราบว่าต้องปรับปรุงแก้ไขผลการเรียนในหัวข้อใดบ้าง หรือนักเรียนคนใดที่ยังไม่ได้ทดสอบ หรือส่งภาระงานชิ้นงานที่กำหนด สองจุดสอง ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ข้าพเจ้าดำเนินการตามระบบช่วยเหลือนักเรียน โดยบันทึกข้อมูลส่วนตัวของนักเรียนแต่ละคน ผ่านระบบออนไลน์ด้วย Google Form และสรุปเป็นสารสนเทศ ดำเนินกิจกรรมการเยี่ยมบ้าน การประเมิน เอส ดี คิว และจัดกิจกรรมโฮมรูมนักเรียนทุกเช้า เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้นักเรียน สองจุดสาม ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ปฏิบัติงานวิชาการโดยปฏิบัติหน้าที่เป็นหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โดยร่วมกับคุณครู ในการกำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจและเป้าหมาย และกำหนดตัวชี้วัดความสำเร็จของกลุ่มสาระ สองจุดสี่ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย หรือสถานประกอบการ ข้าพเจ้ามีการจัดกิจกรรมประชุมผู้ปกครอง และมีกลุ่มไลน์สำหรับแจ้งข้อมูลข่าวสารทางโรงเรียนกับผู้ปกครอง ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง นอกจากนี้ยังมีการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ สามจุดหนึ่ง พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ข้าพเจ้าเข้าอบรมประชุมสัมมนาตลอดปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในสาขาและวิชาเหมาะสมกับระดับของตน เพื่อนำมาพัฒนาสื่อ และการจัดกิจกรรมด้านการเรียนการสอน ทั้งรูปแบบการอบรมแบบปกติ และออนไลน์ อบรมพัฒนาตนเองเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยี เพื่อการศึกษา เช่น การใช้ Google Form เพื่อการสร้างสื่อการเรียนการสอน ใบกิจกรรม ใบความรู้ สไลด์การนำเสนอ หรือการทำคลิปวิดีโอการจัดการเรียนการสอน เป็นต้น สามจุดสอง มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้วิชาชีพ ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมในการเข้าร่วมชุมชนในการเรียนรู้ทางวิชาชีพ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้วิชาชีพ ผ่านกิจกรรมนิเทศการจัดการเรียนรู้ สามจุดสาม นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้านำผลจากการประชุม พี แอล ซี ไปสร้างเป็นสื่อนวัตกรรม เพื่อนำมาใช้ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน หรือแก้ไขนักเรียนที่มีผลการเรียนรู้ไม่ผ่านเกณฑ์ที่กำหนด ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน เรื่องการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการวิเคราะห์และนำเสนอข้อมูลเชิงคุณภาพของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ด้วยเทคนิคการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning หนึ่ง วิธีการดำเนินการ หนึ่ง วิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และหลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียน ในเรื่องของมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดของเนื้อหาเรื่องการวิเคราะห์ข้อมูลและการนำเสนอข้อมูลเชิงคุณภาพ สอง จัดทำโครงร่างของเนื้อหาแบบฝึกหัด ทักษะคณิตศาสตร์ เรื่องการวิเคราะห์และนำเสนอข้อมูลเชิงคุณภาพ โดยแบ่งเนื้อหาออกเป็นส่วนๆ พร้อมเฉลยตัวอย่าง สาม ให้คุณครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ช่วยกันตรวจสอบความถูกต้องในเนื้อหา และเฉลยของตัวอย่างกิจกรรม และแบบฝึกหัด พร้อมทั้งเสนอแนะเพื่อปรับปรุงแก้ไข สี่ ครูผู้สอนนำชุดการเรียนมาปรับปรุงแก้ไขตามคำแนะนำของคณะครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ของโรงเรียนคลองลานพัฒนาจินดาศักดิ์ ห้า นำเอกสารการเรียนคณิตศาสตร์ เรื่องการวิเคราะห์และการนำเสนอข้อมูลเชิงคุณภาพ ไปจัดกิจกรรมการเรียนรู้กับนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ทั้งในรูปแบบ On-set หรือ On-hand โดยปรับกิจกรรมให้เหมาะสมกับบริบทกิจกรรมและแบบฝึกหัด หก บันทึกผลการเรียนรู้ของผู้เรียนที่เกิดขึ้นจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และสะท้อนผลการเรียนรู้ให้นักเรียนทราบเป็นระยะ หากมีนักเรียนคนไหนไม่ผ่านเกณฑ์การประเมินในเรื่องใด ให้ใช้กิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อน และกิจกรรมสอนซ่อมเสริมสำหรับใช้แก้ปัญหาการเรียนรู้ให้นักเรียนได้ศึกษา และทำการทดสอบใหม่ จนนักเรียนมีผลเรียนรู้ผ่านเกณฑ์ที่กำหนด สอง ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนที่คาดหวัง เชิงปริมาณ นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ได้รับการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการวิเคราะห์และการนำเสนอข้อมูลเชิงคุณภาพ ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ด้วยเทคนิคการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยมีคะแนนสอบผ่านเกณฑ์ร้อยละเจ็ดสิบ ของคะแนนทั้งหมด และมีคะแนนทดสอบหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน เชิงคุณภาพ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก มีความรู้ความเข้าใจในมโนทัศน์ทางคณิตศาสตร์ เรื่องการวิเคราะห์และนำเสนอข้อมูลเชิงคุณภาพ และสามารถนำความรู้ที่ได้จากการเรียนรู้ไปเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวัน เพื่อใช้ในการตัดสินใจในสถานการณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้อง ผลลัพธ์จากการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน ผลของแบบทดสอบก่อนเรียน นักเรียนได้คะแนนเฉลี่ย สิบสี่จุดเจ็ดเก้า คะแนน จากทั้งหมด ยี่สิบ คะแนน นักเรียนได้คะแนนจากช่วง หกถึงสิบเก้า คะแนน นักเรียนจากทั้งหมด คิดเป็นคะแนนร้อยละ เจ็ดสิบสามจุดเก้าห้า คะแนน ผลการทดสอบหลังเรียน จะเห็นได้ว่านักเรียนมีค่าพัฒนาการเพิ่มมากขึ้น นักเรียนได้คะแนนเฉลี่ย สิบเก้าจุดหก คะแนนจากทั้งหมด ยี่สิบ คะแนน และช่วงคะแนน สิบหกถึงยี่สิบ คะแนน นักเรียนจากทั้งหมดได้คะแนนคิดเป็นร้อยละเก้าสิบแปด ซึ่งเพิ่มจากแต่ก่อนเรียนมาร้อยละยี่สิบสี่จุดศูนย์ห้า และในลำดับสุดท้ายนี้ ข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านครับ